เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ Isuzu Mu-X นะครับปล่อยภาพทีเซอร์ล็อตแรกออกมานะครับมีทั้งตัวตกแต่งพิเศษแล้วก็ตัวรุ่นมาตรฐานนะครับซึ่งทีเด็ดก็อยู่ที่รุ่นตกแต่งพิเศษ โดยมีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ที่เป็นรูปเขี้ยว2ชั้นมาเป็นแบบรังผึ้งอย่างที่เราเห็นในภาพทีเซอร์ที่มีการปล่อยออกมาทำเอาสาวก Isuzu คิดตามๆกันว่ารุ่นใหม่นี้จะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่ดูสปอร์ตสวยหรูยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในส่วนด้านท้ายหลายคนคงอยากจะเห็นว่าจะเป็นทรงไหนจะเปลี่ยนแนวไหมไฟท้ายจะใหญ่ขึ้น หรือจะออกมาแนวทรงรถ EV รถไฟฟ้าอย่างค่ายจีน หลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกันว่าออกมาทรงนี้เหมือนกับคู่แข่งไหมหรือเหมือนกับค่ายรถอย่างฝั่งของจีนที่มีการเปิดตัวไปแล้วในส่วนของตัว EV แต่หน้าใหม่ของ Isuzu บอกไว้เลยว่าทั้งรุ่นมาตรฐานแล้วก็รุ่นตกแต่งพิเศษนี่ถือว่าสวยเปลี่ยนแทบจะทุกจุดในด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้าไฟตัดหมอกรวมไปถึงกระจังหน้าโดยเฉพาะตัวตกแต่งมีการเปลี่ยนแบบกระจังหน้าใหม่เป็นแบบรังผึ้งในส่วนด้านท้ายหลายคนบอกว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นไฟแบบ Full LED ยกเลิกหลอดไส้ทำให้มันสวยสปอร์ตถ้าจะไปแข่งกับเจ้าตลาดอย่าง Fortuner ในส่วนภายในต้องบอกว่าของเขาก็สวยอยู่แล้วทั้งหน้าจอถ้าได้มา 10 จุดนิ้วแท่นชาร์จแบบไร้สายรวมไปถึง USB แบบ Type C แล้วก็ Type A ในส่วนภายในบางคนว่าน่าจะให้มาทั้งสีเบจแล้วก็สีดำซึ่งจะทำให้มีตัวเลือกมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าสีดำจะมีเฉพาะรุ่น Phantom ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้สำหรับสาวก Isuzu คิดเห็นยังไงนะสำหรับรุ่นใหม่นี้หลังจากที่เห็นทีเซอร์ด้านหน้าไปก็ทำเอาตลาด SUV ในบ้านเราถือว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Isuzu ก็ถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ในบ้านเราที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็เป็นเจ้าตลาดในบ้านเราก็ถือว่าเป็นรถที่มียอดขายที่ดีคู่กับ Toyota ทั้งสองค่ายนี้ก็ผลัดกันขึ้นอันดับ 1 อันดับ 2 ในรถ segment ตัวกระบะแล้วก็ตัว SUV PPV ในบ้านเราอย่างที่เห็นตอนนี้กระจังหน้า2เขี้ยวเขี้ยว2ชั้นของ Isuzu ในรุ่นมาตรฐานก็ยังอยู่ในส่วนตัวตกแต่งก็จะเปลี่ยนจากเขี้ยวมาเป็นแบบรังผึ้งถ้ามองไปก็จะเหมือนตัวของ Honda ในตัวรุ่นตกแต่งพิเศษในส่วนของตัว RS นะครับต้องมาติดตามกันว่าวันที่ 12 มิถุนายนนี้เราจะได้เห็นหน้าตาทั้ง2รุ่นพร้อมกันไหมหรือว่าจะมีการเปิดเฉพาะตัวมาตรฐานส่วนรุ่นตกแต่งน่าจะมีการเลื่อนออกไปไปเปิดในช่วงตุลาหรือไม่ก็ช่วงปลายปี สำหรับรุ่นตกแต่งพิเศษในวันที่ 12 เราจะได้เห็นกันสำหรับตัว mu-X Model Year ปี 2025 ที่จะมาถึงนี้ แฟนๆ Isuzu คิดเห็นยังไงในส่วนของราคาลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่สำหรับรุ่น Minor Change ปี 2025 นี้ มาพร้อมกับออปชั่น ในส่วนออปชั่นเรายังไม่แน่ใจว่าจะได้มาทั้งหมดไหมที่กล่าวมา และจะได้มาตั้งแต่รุ่นไหน จะได้มาเฉพาะรุ่นท็อปหรือว่าจะตั้งแต่รุ่น Elegant Ultimate จนไปถึงรุ่นตกแต่งพิเศษ หรือจะใส่มาให้เฉพาะรุ่นตกแต่งพิเศษ อันนี้ก็ต้องไปติดตามมาดูสำหรับสาวก Isuzu ทุกท่าน วันที่ 12 นี้ติดตามรอชมกันได้เลย